สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันหยุดวันแรงงานเนาะ เว้าง่ายๆ มื้อนี้เพิ่นให้แรงงานพักผ่อน เป็นมื้อพิเศษของคนเฮ็ดงานใช้แฮงเนาะ มื้อนี้มาเข้าครัวนำกันค่ะ มาเฮ็ดต้มข่าไก่แซ่บๆ กินนำกัน สมุนไพรที่จะใส่เด้อพี่น้อง มีพริก มีหอมแดงค่ะ มีใบมะกรูด ผักชี ผักชีไทยเนาะ มีข่า อิหยัง ผักชีฝรั่งเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อม หรือว่าผักชีอิหยังอะ ผักใบเลื่อย มีตะไคร้ มีมะนาวนำค่ะ อันนี้เสริมความแซ่บ คนอร์รสไก่ แล้วก็จะมีเห็ดภูฐานค่ะ มีบักขาม อันนี้เป็นหัวกะทิค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหางกะทิ อันนี้บ่เกี่ยวกับแกงเนาะ คลายร้อนน้ำลำไยเย็นๆ มาพี่น้อง เข้าครัวก็ต้องมีน้ำ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเริ่มเตรียมสมุนไพรเลยค่ะ หั่นข่า หั่นตะไคร้ ตะไคร้ช่วงนี้เพิ่นขาดน้ำเนาะ มีแต่ต้นจ่อยๆ จะใส่ประมาณสามต้นค่ะ เพราะว่าเป็นต้นน้อย ข่า ต้มข่าไก่ก็จะใส่ไก่หลายเติบค่ะ บ่มีข่าอ่อนเลยพี่น้อง ก็จะใส่เป็นข่าแก่เลย นำตลาดส่วนมากเพิ่นเอาข่าแก่มาขายค่ะ เพิ่นจะบ่ค่อยขายข่าอ่อนกัน ข่าแก่หรือมีดข่อยบ่คมก็บ่ฮู้ อันนี้ซื้อมาจากตลาดค่ะ ยาวๆ แหน่ รู้สึกว่าหน่อยเนาะ ก็เลยไปเก็บมาจากหน้าบ้าน นี่ค่ะ สั้นๆ ป้อมๆ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ไหม้เบิดแล้วล่ะ ผักก็ได้ ว่าแต่คนเฮาฮ้อนเนาะ ต้นไม้ต้นไหลเพิ่นก็ฮ้อนคือกัน หอมแดงนี่ก็จะใส่หลายเติบค่ะ หอมแดงจะเฮ็ดให้น้ำซุปมีกลิ่นหอมแล้วก็รสหวาน เพราะฉะนั้นก็จะใส่หลายเติบ เดี๋ยวสิเตรียมบักนาวไว้สักลูกหนึ่งก่อนค่ะ เปรี้ยวโพดก็จะบ่แซ่บ ส่วนเนื้อไก่นี่ก็ล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะ ปิดฝาหม้อไว้สักคราวค่ะ สักแป๊บหนึ่ง ใส่เกลือลงไปค่ะ ตอนนี้กะทิเฮาก็เริ่มฮ้อนแล้ว เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยตะไคร้กับหอมแดงค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็แกะคนอร์รสไก่ใส่ลงไปซะก่อนค่ะ สิได้นัวๆ เอามะขามเปียกใส่ลงไปค่ะ ปิดฝาหม้อสักพักหนึ่งค่ะ ให้ไก่สุก ปรุงไปจนกว่าจะนัวเนาะ เอาเห็ดใส่ลงไปค่ะ เห็ดนี่แบบว่าอ้วน อ้วนตุ๊ปุ เป็นตาแซ่บค่ะ ช่วงนี้ผู้ใดเข้ามาในเพจ เห็นเพจ Phaka พาแซ่บจั่งใดก็อย่าเลื่อนกายเด้อค่ะ เข้ามาให้กำลังใจแหน่ เงียบเหงาเหลือเกินเนาะ เหมือนบ่มีไผเห็นเลย เดี๋ยวต้องจ่มจักหน่อยให้มากลาวได้ยิน ลงหยังไปก็เงียบ คลิปยาวคลิปสั้นหรือว่าลงภาพนิ่ง แทบจะบ่มีคนเห็นเลยค่ะ หรือว่าเห็นหมู่เลื่อนกายก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> โอ้ย ต้นเจ้าของ แต่ปานนั้นก็มีมานะลงอยู่ค่ะ ยังพยายามที่จะลงเรื่อยๆ อยู่ อย่างน้อยๆ ก็บ่อยากให้หมู่ลืมเนาะ อย่างน้อยๆ เห็นก็ โอ้ย เข้าไปเบิ่งลาวจักหน่อยก็นะ ยาย Phaka ลาวเป็นจั่งใด พอให้หมู่เห็น พอให้หมู่ได้จำได้ คิดฮอดคิดถึง บ่ลงเลยเดี๋ยวหมู่จะลืมเนาะ ย้านหมู่ลืม ต้มข่าไก่ เดี๋ยวมาฮอดขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วค่ะ เอาหัวกะทิใส่ลงไป หัวกะทิก็แตกมันเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดนะคะ ภูฐานมีแต่ดอกสวยๆ อยากให้ฮอดหน้าฝนไวๆ ค่ะ ฮ้อนเหลือเกิน ช่วงนี้ก็เห็นเพจหรือว่าช่องบางช่องเพิ่นลงเริ่มมีฝนกันแล้วเนาะ มีบักเห็บมีหยังนำ แต่ว่าแถวปทุมนี่ยังเงียบอยู่ค่ะ ยังฮ้อนฮ้อน ร้อนแล้วก็ร้อนร้อน ยังบ่มีฝน ยังบ่มีความเย็นเลยค่ะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีไทย ผักชีใบเลื่อย หอมเปรย์ หอมป้อมบ้านเฮาเนาะ แต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกัน พริกทอดโรยลงไป น่ากินค่ะพี่น้อง หอมค่ะ เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ต้มข่าไก่ มีความมัน ความเปรี้ยว ความหอมค่ะ ไผยังบ่กินข้าว เตรียมข้าวสวยฮ้อนๆ เลยค่ะ แล้วจะตักเสิร์ฟ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หน้าตาน่ากินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ